ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boot ดำทักครับผม อ่าเบิ้งนะครับพี่น้องนี่ครับ ระบบการให้น้ำของสวนแม่ครับผม นี่เบิ้งเอาครับผม ระบบสปริงเกอร์ครับผม เบิ้งเอาครับพี่ น้ำ เย็นสบายนะครับพี่กระเด็นมาจนหอดพี่ครับพี่น้อง นี่ครับ พี่เซนเตอร์สาวสวยครับพี่ครับ นี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับนี่ โอ้ย อากาศบ่ได้ร้อนอย่างที่คิดครับพี่น้องน้ำเย็นครับ รู้สึกเย็นบ่ นี่ครับ ความสุขครับผม ยิ้มเปื่อยๆมากครับผมเจ้าของสวนเพิ่น ลูกชายแม่มังหันนี่ครับผมพี่อ้ายผมครับเบิ่งเอาครับน้ำความแห้งของน้ำครับ ถ้าน้ำได้ครับผมเนี่ยดินซุ่มข้าวเดียวครับพี่น้องจากดินแห้งๆครับผมมังหันนี่ นี่ครับ นี่ ระบบน้ำเพิ่นครับนี่ นี่ น้ำมันปะทะกันบ่นี่มังหันนี่ฮะ
มันบ่ทันถึง
เดี๋ยว บ่
มันไกลไง
อืมนี่ครับ นี่ระบบการให้น้ำครับผมปลูกแล้ว ให้น้ำแนวไหนนี่ครับ พี่น้อง
มันนั้น
อากาศร้อนๆนะครับ นี่ รู้สึกว่ามีความเย็นมาทันทีเลยครับ นี่ นี่ครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ พี่น้อง ใส่ท่อเมน สองนิ้วเนาะเสียสองนิ้วครึ่งครับ ผมนี่ท่อ
ขนาดสามก็สิได้
ท่อเมนเพิ่นครับคุณนะเดินมาเลยครับ ใส่ระบบน้ำวนครับ อ่าเครื่องรถไถติดอยู่พุ่นครับพุ่นพี่น้อง ดันขึ้นมาใส่ทางนี้ เขาเม่นหลักตัวนี้ เม่นหลักตัวนี้ กะสิมาทางนี้ครับนี่
ว่างว่างเอายางมาเนี่ยวะ
นี่ครับ มาดูดจากหนองสาตัวนี้ขึ้นมาครับนี่ มานี่หมองจุดหนึ่งครับ ดันใส่กันครับ ดันรัดกัน ความแห้งครับพี่น้อง มองไหนที่เพิ่นบ่ต้องการให้หดหดที่ละฟังเอาก็ได้ครับนี่เพิ่นหดฟังนี่ก่อนฟังเพิ่นทั้งผุนเพิ่นก็สิปิดไว้ก่อนให้มันมาพี่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ลงเมล็ดพันธุ์แล้วเรียบร้อยครับ ผมนี่ รอแต่งอกเงยขึ้นมาครับนี่ เบิ่งเอานะครับ นี่ ระบบน้ำสปริงเกอร์ จากฮ้อนๆมังหันครับ ผมรู้สึกว่าผม เย็นๆหนาวๆแล้วครับ มันเป็นละละอองครับ ผม เล่นน้ำสงกรานต์พอดีเพิ่นว่า <laughs> เบิ่งเอาเด้อครับ พี่น้อง ความสุขครับ ผม ความสุขเล็กๆน้อยๆ ของชาวสวนเฮาครับ ผม ผู้ใดคิดว่าเฮ็ดเกษตรกร บ่ร่ำบ่รวยนี่เบิ่งเอาเด้อครับนี่ มีพออยู่พอกินครับ ผมบ่ได้ไปเป็นลูกน้องผู้ใดบ่ได้ไปเฮ็ดงานโรงงาน ก็บ่ได้พูดถึงว่าเฮ็ดโรงงานบ่ดีนะครับเฮ็ดงานบริษัทบ่ดีก็ดีทุกทางทุกอย่างนะครับ ผม แต่ว่าตอนนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับ ผู้ใดอยาก ทำเกษตรกรนะครับ เพราะว่าบริษัทโรงงาน หรือว่าพนักงานออฟฟิศหรือว่าอิหยังกะซามนะครับ ถ้าอายุเกินแล้วก็บ่สามารถที่จะไปทำงานในบริษัทห้างร้านนั้นได้ครับผมก็ต้องผันโตมาเฮ็ดเกษตรกรครับผมนี่ ส่วนมากเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ่ได้เฮ็ดงานก็คือทำการเกษตรครับนี่ครับน้อยนักน้อยหนาแล้วครับ ส่วนมากผู้ใดก็ว่าเกษตรกรบ่ดี ผมก็เห็นตามมาผู้นี้ก็ไปเฮ็ดเกษตร ผู้นั้นก็ไปเฮ็ดเกษตรครับนี่ นี่ครับรอยยิ้มครับผม นี่
บ่ครบบ่ฮ้อน
มีความสุขดีขนาด
คนน้ำลำบาก
จากมันฮ้อนมังหันนี่เย็นเชียบ
เย็นนี่แหละ
เออนี่
เฮ็ดงานลำบากลำบากต่อชาวสวนมัน
แม่นนี่ชาวสวน ชาวสวนยุคใหม่นะครับ นี่ <laughs> เบิ่งเอาครับผมโอ้ยเป็นตอนซ่อนน้ำเพลินครับพี่น้อง มันเมื่อยในยามมันแดด ถ้าเปิดสปริงเกอร์เนี่ยนี่ผมว่ามันหายเมื่อยแล้วครับ เพราะมันเห็นน้ำไหม
ก็เอาเปลมาผูกนอนตัวน่ะต้นไม้
ครับนี่เพิ่นว่ามองผูกเปนอนเพิ่นครับ
เปนอน
นอนเฝ้าน้ำเพิ่นว่านี่
นอนหัวน้ำ
นี่เพิ่นเอาเปผูกนี่ครับผม
ฮอดเวลาก็ย่างไป
อยากกินปลาบ่พุ่นในหนองสาพุ่นพุ่น
ให้หัวอาหาร
หลานเพิ่นเอาอาหารให้อยู่พุ่นครับผมพุ่นโอ้ความสุขหาใช้บ่ได้ครับ นี่ครับ ระบบท่อการเดินสปริงเกอร์เพิ่นกะนี่ครับเพิ่นซื้อมาไว้ไว้นี้ไว้ถ้าต่อครับ นี่หัวสปริงเกอร์ครับ ระบบน้ำนี่ครับผมจะพามาเบิ่งโอ้หนาวเลยครับพี่น้องถือน้ำน้ำมันก็เด่นเนาะนี่ครับ ดูดน้ำขึ้นมานี่ครับ นี่ขึ้นมานี่ผ่านท่อผ่านท่อไปฝุ่นครับ น้ำโอ้หนาวหนาวพี่น้อง จากร้อนๆนะอากาศเย็นขนาดเลยครับ นี่มาปึ๊บมานี้เป็นนี่เป็นท่อเมนสองนิ้วครึ่งเพิ่นว่า แล้วก็มาเป็นซอยแยกกลางนี่ยาวสุดปุ่นแล้วก็สายย่อย เมตรไอขนาดหนึ่งนิ้วครับผมท่อขึ้นสปริงเกอร์กับนิ้วหนึ่งครับนี่ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ ฝากไว้คิดนะครับพี่น้อง ผู้ใดย่อท้อความยากลำบากเท่าใดก็นี่เกษตรกรก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เด้อผู้ใดอยากหันเหมาเฮ็ดครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ เด้อสวัสดีครับ